สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกเป็นของน้องจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ก็ที่สั่งไปอย่างแรกนะคะ จะเป็นคัพเค้กคุมะค่ะ แล้วก็เป็นหัวลิงนะคะสองชิ้นนะ นี่นะคะ แล้วก็เป็นปังเนยสดอีกหนึ่งชิ้นนะ แล้วก็ต่อมาอันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็ที่สั่งไปนะ อย่างแรกจะเป็น shortcake นะคะสองชิ้นนะ เป็นสีชมพูแล้วก็ม่วงนะคะ แล้วก็เป็นสตรอเบอรี่นะ แล้วก็เป็นมินิบันกุเดทามะค่ะ กล่องต่อมานี้เป็นของน้องจังหวัดจันทบุรีนะคะ ก็สั่งไปเป็นพวกมินินะคะ เยอะมากเลยนี่นะ อย่างแรกนะคะจะเป็นปังแผ่นกุเดทามะค่ะสี่ชิ้นนะ อย่างต่อมาจะเป็นบัตบันอีกสี่ชิ้นนะคะ มินิบันกุเดทามะหกชิ้นค่ะ แล้วก็บันอิโมจินะคะสองชิ้น แล้วก็มีเป็นบันคาบิ แล้วก็นี่นะ ก็จะเป็นบันไมลิตเติ้ลนะคะ กล่องต่อมานี้เป็นของน้องจังหวัดน่านนะคะ ก็อย่างแรกจะเป็นนี่นะปังเนยสดค่ะสองชิ้น แล้วก็เป็นเต้าหู้นะคะ ไอติมโคน แล้วก็โดนัทนะคะ โดนัทแบบนี้นะ เอแคร์ค่ะ ที่เหลือจะเป็น medium bun กุเดทามะนะคะ ทั้งหมดห้าชิ้นนะคะ ต่อมานี้เป็นของน้องอายจังหวัดหนองคายนะคะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะจะเป็นเต่าจัมโบ้ แล้วก็หมีจัมโบ้นะคะ จัมโบ้บันกูเดทามะ แล้วก็สตรอเบอรี่สีแดง แมวน้ำ ปังเนยสด medium bun กุเดทามะ มินิบันกุเดทามะ แล้วก็เป็นปังแผ่นกุเดทามะค่ะ ก็ขอบคุณน้องทั้งห้าคนมากๆเลยนะคะ